ย้อนกลับไปที่เรายังเป็นเด็กเนี่ยยังพอจำกันได้ไหมครับ ว่ามีรายการอะไรบ้างที่เรานั้นมักจะตั้งตารอดู ซึ่งถ้าให้ไล่เรียงกันเนี่ยก็มีหลากหลายรายการเยอะแยะมากมายใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งในยุคก่อนนั้นยุคที่อินเทอร์เน็ตเนี่ยยังไม่ถูกใช้มากอย่างในปัจจุบัน การนั่งดูทีวีก็ถือเป็นกิจกรรมยอดฮิตที่บางบ้านเนี่ยถึงกับต้องมีกฎกันเลยนะครับว่า ใครจะดูได้เวลาไหนกันบ้าง เพราะแต่ละคนเนี่ยก็ชอบไม่เหมือนกัน อย่างเช่นคุณพ่อเนี่ยอาจจะชอบดูกีฬา ดูมวย คุณแม่เนี่ยอาจจะชอบดูละคร ส่วนเราที่เป็นเด็กนั้นเนี่ยก็แน่นอนว่าเราก็อยากจะดูรายการเกี่ยวกับเด็กหรือว่าการ์ตูน ซึ่งถ้าเกิดในสมัยนี้ก็คงจะหาดูกันได้ง่าย เมื่อไรก็ได้ ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆ แต่ณสมัยก่อนนั้นเนี่ยต้องถึงขั้นตั้งนาฬิกาปลุกเพื่อมานั่งตั้งตารอหน้าจอกันเลยทีเดียวละครับ และในวันนี้ PLEARn DEE มีตำนาน จะขอพาทุกท่านไปดู 5 รายการฮิตติดจอของเด็กยุค 90 จะมีอะไรกันบ้างไปฟังกันเลยครับ และก่อนที่เราจะไปเพลินกับเนื้อหาของเราในวันนี้ ขอขอบคุณ SIA หรือสยามอินเตอร์การประมูล ศูนย์รวมรถมือสองที่ใหญ่ที่สุด มีรถเข้าใหม่มากกว่า 4,000 คันต่อเดือน การันตีด้วยยอดขายกว่า 400,000 รายการ มาพร้อมกับบริการสินเชื่อ ออกรถเริ่มต้นที่ 0 บาท ซื้อไปใช้ก็ได้ ซื้อไปขายก็ดี อย่าลืมนะครับ ซื้อรถมือสองทุกครั้ง ต้องที่สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ อันดับที่ 1 Disney Club รายการ Disney Club เนี่ยผมเชื่อว่าเป็นรายการแรกๆเลยนะครับ ที่เด็กยุค 90 จะต้องนึกถึง เพราะเป็นรายการรุ่นเก่ายุคดึกดำบรรพ์พอสมควรเลยทีเดียว และก็เป็นรายการการ์ตูนที่เด็กๆเนี่ยติดกันไปทั่วบ้านทั่วเมือง ซึ่งรายการ Disney Club เนี่ยก็เป็นรายการที่ให้ทั้งความสนุกของการ์ตูน รวมถึงยังให้แง่คิดดีมากๆ แถมยังมีไฮไลท์ก็คือ การที่ให้เรานั้นมีส่วนร่วมส่งภาพวาดการ์ตูนดิสนีย์พร้อมจดหมายเข้าไปพูดคุยกันในรายการล่ะครับ และก็มีช่วงเปิดอ่านจดหมาย ซึ่งก็ถือว่าเป็นอะไรที่สร้างความภูมิใจให้กับเด็กๆ ได้มากเลยทีเดียวครับ ส่วนพิธีกรในยุคนั้นที่คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีเนี่ยรุ่นแรกเลยก็คือพี่นัทและพี่แนน ซึ่งเข้ามาเป็นพิธีกรตั้งแต่สมัยวัยละอ่อน จนถึงวาระหนึ่งเนี่ยก็ได้ส่งไม้ต่อให้กับพิธีกรรุ่นถัดมาก็คือ เป็ก เก่งส้มและมิน ก่อนที่จะส่งต่อให้น้องๆรุ่นใหม่อีกหลายคน แต่ทว่าสุดท้ายเนี่ยทาง Disney Club ก็ปิดฉากลงไป เมื่อวันที่ 27 มิถุนายน ปี 2564 ที่ผ่านมา ซึ่งในเทปสุดท้ายนั้นก็มีพี่นัทและพี่แนนเข้ามาร่วมย้อนรำลึกกันอีกด้วยนะครับ อันดับ 2 เจ้าขุนทอง ถ้าพูดถึงรายการทีวีสำหรับเด็กที่ทำให้วัยรุ่นยุค 90 นั้นต้องตื่นเช้าได้ทุกวันเนี่ย แล้วก็ต้องมาเฝ้าหน้าจอก่อนไปโรงเรียน ผมก็ต้องยกให้กับรายการเจ้าขุนทองนี่แหละครับ ที่ฉายให้กับเด็กๆได้ชมกันทางช่อง 7 เจ้าขุนทองออกอากาศครั้งแรกในปี 2534 โดยความพิเศษนั่นก็คือ แต่ละช่วงของรายการนั้นเนี่ยจะมีเหล่าตัวละครหมุนเวียนกันมา เพื่อให้ความสุขและความสนุกกับผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นขุนทอง ป้าไก่ ขอนลอย ชงน ชงาย ลุงมาตูม แล้วก็ตัวละครอื่นๆอีกมากมายแหละครับ และถึงแม้ว่ารายการเจ้าขุนทองนั้นจะกลายเป็นตำนานไปแล้ว แต่ผมเชื่อว่าความสุขที่พวกเรานั้นได้ดูเจ้าขุนทองเนี่ยยังตราตรึงอยู่ในใจของเด็กยุค 90 อยู่เสมอ และถ้าใครอยากรู้เรื่องราวของเจ้าขุนทองแบบเต็มๆว่ามีที่มาอย่างไง ก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปที่เรานั้นทำกันไว้ได้เลยนะครับ อันดับ 3 เทเลทับบี้ ได้เวลาสนุกแล้วสิ ได้เวลาสนุกแล้วสิ เทเลทับบี้นั้นเป็นหนึ่งในซีรีส์โทรทัศน์สำหรับเด็กของอังกฤษที่ฮิตเอามากๆ แล้วไม่มีใครไม่รู้จักนะครับ โดยมีเป้าหมายเป็นผู้ชมที่อยู่ในวัยก่อนเข้าเรียน ออกอากาศตั้งแต่วันที่ 31 มีนาคม ปีคศ 1997 จนถึงวันที่ 16 กุมภาพันธ์ ปี 2001 ผลิตรายการโดย Ragdoll Production and Wood และ Andrew Davenport ซึ่งเป็นคนเขียนบทให้กับเทเลทับบี้ทั้งหมด 365 ตอนด้วยกัน และออกอากาศในประเทศไทยครั้งแรกเนี่ยทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก เมื่อช่วงปีพศ 2542 ซึ่งเทเลทับบี้เนี่ยก็เป็นการแสดงเรื่องราวสั้นๆ ผ่านตัวละครหลักก็คือทิงกี้วิงกี้ ดิปซี่ ลาล่า แล้วก็โพ บวกกับสิ่งที่มาเพิ่มสีสัน อย่างเจ้าเครื่องดูดฝุ่น แล้วก็พระอาทิตย์หน้าเด็ก ที่จะต้องคอยมาบอกเวลาให้กับเหล่าเทเลทับบี้อยู่เสมอละครับ โดยความสนุกของเทเลทับบี้ก็คือ ตัวละครทั้ง 4 เนี่ยก็จะเล่นกันอย่างครื้นเครงสนุกสนานในเทเลทับบี้แลนด์ซึ่งพวกเขานั้นมักจะชอบทำในสิ่งที่เด็กๆนั้นอยากจะทำเช่นกลิ้งไปมาบนพื้น หัวเราะ วิ่งไปรอบๆและดูเด็กมนุษย์บนโทรทัศน์ที่หน้าท้อง กังหันลมลึกลับ และโทรศัพท์เนี่ยก็มักจะปรากฏออกมาจากทุ่งหญ้า เพื่อบ่งบอกถึงกิจกรรมในแต่ละวัน รวมถึงการประกาศประโยคสุดคลาสสิกตอนจบ อย่างหมดเวลาสนุกแล้วสิ หมดเวลาสนุกแล้วสิ อีกด้วยล่ะครับ อันดับ 4 ช่อง 9 การ์ตูน ช่อง 9 การ์ตูนหรือโมเดิร์นไนน์การ์ตูนเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในรายการโทรทัศน์การ์ตูนเช้าวันหยุดสำหรับเด็ก ที่อยู่คู่คนไทยมาทุกยุคทุกสมัยเลยก็ว่าได้ครับ เริ่มออกอากาศครั้งแรกเมื่อปีพศ 2523 และยาวมาจนถึงปัจจุบัน โดยช่อง 9 การ์ตูนในยุคแรกเริ่มนั้นเนี่ยก็มีนักพากย์เสียง 4 คนได้แก่ ฉันทนาธาราจันทร์ สันสนีวัฒนานุกูล เรวัตศิริศัพท์ และนิรันดร์บุญยรัตน์พันธ์หรือที่เรารู้จักกันดีในนามน้าต่อยเซมเบ้นั่นเองล่ะครับ โดยช่อง 9 การ์ตูนเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในรายการตำนานที่ให้เด็กๆหลายคนนั้นรู้จักตัวการ์ตูนดังๆ อย่างเช่น หน้ากากเสือ โดราเอมอน แจ็คกี้สาวน้อยพิทักษ์ป่า หนูน้อยอาโกจัง จีโร่ เจ้าหนูคาราโอเกะ ด็อกเตอร์สลัมกับหนูน้อยอาราเล่หรือแม้แต่จักรวาลของดราก้อนบอลเนี่ยก็รวมอยู่ที่นี่เหมือนกันนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นรายการตำนานของจริงเลยก็ว่าได้ที่ยังคงอยู่คู่กับเด็กไทยมาอย่างยาวนาน ซึ่งในทุกเช้าวันหยุดเด็กๆอย่างเราเนี่ยก็จะต้องรีบตื่นมาอาบน้ำกินข้าว เฝ้าหน้าจอเพื่อรอดูช่อง 9 การ์ตูนกันเสมอ และจนถึงปัจจุบันผมก็เชื่อนะครับว่า เด็กในวันนั้นที่กลายมาเป็นผู้ใหญ่ในวันนี้บางท่านเนี่ยก็ยังคงแอบไปนั่งดูกับลูกๆหลานๆอยู่บ้างในเช้าวันหยุด เพราะมันคือหนึ่งในความทรงจำที่ทำให้เรานั้นได้รู้จักการ์ตูนใช่ไหมล่ะครับ อันดับ 5 ซุปเปอร์จิ๋ว ซุปเปอร์จิ๋วถือเป็นอีกหนึ่งรายการตำนานที่เป็นรายการโทรทัศน์ประเภท variety สำหรับเด็กและเยาวชน ที่เปิดโอกาสให้เด็กได้แสดงความสามารถต่างๆ ออกอากาศประจำทุกเช้าวันเสาร์และวันอาทิตย์ เริ่มออกอากาศมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคม ปีพศ 2534 นับว่าเป็นรายการ variety สำหรับเด็กที่มีอายุยาวนานที่สุดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้ดำเนินรายการโดยพี่ซุปวิวัฒน์วงศ์ภัทรธิติเพียงผู้เดียวตั้งแต่เริ่มจนถึงปัจจุบัน โดยรายการซูเปอร์จิ๋วเริ่มจากการที่พี่ซุปนั้นเชื่อนะครับว่าเด็กทุกคนนั้นมีของพี่ซุปนั้นก็เลยรับอาสาทำหน้าที่เป็นสื่อกลางหยิบยื่นโอกาสให้เด็กๆนั้นได้มีเวทีแสดงความสามารถและตั้งแต่สมัยก่อนเนี่ยเราก็จะได้เห็นเด็กๆหลายคนที่มาแสดงความสามารถและแจ้งเกิดกลายเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากยิ่งขึ้นซึ่งจากแนวคิดนี้เองที่ทำให้ซุปเปอร์จิ๋วประสบความสำเร็จและยืนหยัดมาได้อย่างยาวนานจนถึงปัจจุบันที่แม้จะเปลี่ยนเป็นรายการซุปเปอร์เทนอัจฉริยะพันจิ๋วและซุปเปอร์100อัจฉริยะเกินร้อยก็ยังมีผู้ติดตามและผู้สนับสนุนอยู่เสมอนั่นเองล่ะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ 5 รายการฮิตติดจอของเด็กๆในยุค 90 เพื่อนๆเนี่ยชอบเหมือนกันหรือเปล่าครับหรือมีรายการอื่นๆที่ชื่นชอบเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกเล่าเรื่องราวกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ และถ้าคุณชอบเรื่องเล่าที่ทั้งสนุกและได้ความรู้แบบนี้คุณสามารถสนับสนุนช่องของเราโดยการกด Subscribe กดไลค์คอมเมนต์พูดคุยแสดงความคิดเห็นและแชร์คลิปนี้เพื่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับและอย่าลืมติดตามร้านเพลินสโตร์ของเราเพื่อรับส่วนลดและเลือกซื้อสินค้า Exclusive มากมายจากช่องของเรากันด้วยครับ